หมู่บ้าน ลับแล ก่อนชมคลิปนี้ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เหนือดอยสูงท่ามกลางเงาร่มไม้สูงใหญ่ พี่โอเด็กหนุ่มตัวสูงกำยำสุดในกลุ่ม ผู้นำค่ายอาสากับเด็กวัยรุ่นอีก3คน โจ ก้องและแมนทั้งหมดนั่งรถมุ่งหน้าสู่โรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร จากบ่ายจนใกล้ค่ำรถแล่นผ่านสองข้างทางผ่านต้นไม้สูงใหญ่ลดหลั่นกันไป มีบ้านเรือนผู้คนอยู่ห่างๆไม่มากนักแต่เมื่อเดินพ้นแนวพุ่มไม้ใหญ่ ช่วงทางโค้งแห่งหนึ่งรถโดยสารคันนั้นก็จอดสนิทลงบอกกับพวกเขาว่าเรามาสุดทางแล้วโรงเรียนน่าจะอยู่ไม่ไกล หลังจากลงรถทั้งหมดเดินไปไม่ไกลพวกเขาก็พบกับรั้วโรงเรียนเป็นไม้เก่าผุพังกับเด็กชายคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าเก่าขาดส่งยิ้มให้พวกเขาอยู่ตรงหน้า ไอ้หนูบ้านอยู่แถวนี้เหรอ ถามออกไปแต่ก็อดแปลกใจไม่ได้แถวนี้ไม่มีบ้านเรือนผู้คน เด็กคนนั้นมีแววตาดีใจแม้จะดูแข็งๆไม่เป็นธรรมชาติแต่กลับยิ้มกว้างชี้เข้าไปในโรงเรียนทั้งหมดเห็นดังนั้นจึงพากันเดินตามเด็กคนนั้นเข้าไปในโรงเรียน อาคารไม้เก่าโยเยไม่แข็งแรงต้นไม้ใหญ่ที่ใบของมันร่วงลงมาตามแรงลมบรรยากาศเยือกเย็นประหลาดชวนขนลุกแต่พวกเขาตัดความหวาดกลัวออกไป ยังไม่รู้ว่าคืนนี้จะพักที่ไหน จนสังเกตเห็นบ้านเรือนน้อยใหญ่อยู่หลังเขาไม่ไกลจากอาคารเรียนพวกเขามากนักเห็นผู้คนเดินกันพลุกพล่านเด็กหลายคนวิ่งเล่นอยู่ไม่ไกลก่อนลุงกับป้าหนึ่งในชาวบ้านจะเดินมาทักทายด้วยใบหน้ายิ้มแย้มดีใจ พี่โอจึงรีบบอกกล่าวว่าเป็นอาสาเข้ามาช่วยซ่อมแซมโรงเรียนให้เด็กๆแบบนั้นก็ดีสิ ขอบใจพวกเอ็งมากนะแต่มากันเหนื่อยๆไปพักผ่อนกันก่อนเถอะ ลุงและป้ามองพวกเราด้วยความเมตตานำทางไปบ้านหลังโรงเรียนติดกับบ่อน้ำใหญ่ น้ำก็ดูสะอาดดีแต่ทำไมพวกเราต่างได้กลิ่นเหม็นเน่าราวกับซากศพโชยมา ขณะหนึ่งกลิ่นนั้นก็หายไป เราไม่มีเวลามาคิดอะไรมากนักต่างปลดวางสัมภาระเสบียงต่างๆลงจากบ่าพากันไปล้างหน้าล้างตัวให้สดชื่นท่ามกลางความรู้สึกประหลาดใจ ทำไมกันนะหมาแถวนี้มันหอนกันแทบทั้งคืนเลยวะ เช้าวันรุ่งขึ้น หน่วยอาสาพัฒนาของพี่โอและเพื่อนๆเริ่มปฏิบัติงานตามแผนที่วางเอาไว้พี่โอกับแมนช่วยกันสอนหนังสือเด็กๆนับ10คนที่มีแววตาเศร้าแต่ก็ยังยิ้มให้พวกพี่ๆได้ทุกคนต่างช่วยกันทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดทุกคนต่างแยกหน้าที่กันไปอย่างชัดเจนพี่โอกับแมนอาสาคอยช่วยสอนหนังสือให้กับเด็กๆที่มีอยู่ไม่มากนักส่วนโจคอยทำอาหารแจกนักเรียนและก้องถือเครื่องมือช่างออกไปซ่อมแซมอาคารเรียนที่ทรุดโทรม สวัสดีครับลุง ก้องทักทายลุงคนหนึ่งแกสวมกางเกงขาสั้นเผยให้เห็นมัดกล้ามและรอยสักยันต์ แต่ที่เขาสะดุดตาคือคล้ายมีรอยมีดหรือด้ามกรีดลึกอยู่บนท่อนแขน เมื่อแกหันกลับมายิ้มเย็นเยือกให้ ขอบใจพวกเองนะที่มาช่วยเหลือดูแลที่แห่งนี้ มีหลายจุดที่ไม้มันผุมันพังบางจุดมันก็หลุดออกไปไม่เหลือเลย ไม่เป็นไรครับลุงผมกับเพื่อนๆจะอยู่ช่วยกันเก็บงานให้เรียบร้อยเลยครับลุงไม่ต้องห่วงเลย ทุกคนต่างขมักเขม้นใช้เวลาในการอาสาทำหน้าที่ที่รับผิดชอบของตัวเองอย่างเต็มที่ระหว่างทำงานพวกมันอบอุ่นใจในมิตรภาพของชาวบ้านทุกคนกันเป็นอย่างมากแดดร้อนหน่อยป้าจะเดินเอาน้ำเย็นมาให้พวกเราดื่มกินกันช่วงเวลาพักเที่ยงคงกลัวพวกเราจะหิวยังแถมด้วยข้าวเหนียวหมูหรือปลาย่างจนอิ่มแปร่ ขอบคุณลุงๆกับป้ามากเลยนะครับ ไม่เป็นไรหรอกไอ้หนูพวกเองก็เหมือนลูกเหมือนหลานพวกเรานี่แหละ ชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านเอาใจใส่ดูแลทุกคนกันเป็นอย่างดีคอยช่วยเหลือกันต่างๆนานาจนพวกเขาอดรู้สึกเกรงใจพวกชาวบ้านทุกคนไม่ได้ พวกเองเป็นยังไงบ้างฮะไหวไหมที่พักอาจจะคับแคบไม่สะดวกสบายเท่าไหร่นะขาดเหลืออะไรก็บอกลุงได้ไม่ต้องเกรงใจนะไอ้หนู ขอบคุณมากครับลุงไม่ต้องห่วงเรื่องที่พักนะครับพวกเราอยู่กันได้สบายๆไม่ลำบากเลย แอบโกหกลุงดำไปนิดหน่อยนะนั่นว่าที่ยิ่งลำบากก็น่าจะเป็นเรื่องกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยมาเตะจมูกแทบทุกคืนนั่นแหละ ยิ่งเห็นรอยยิ้มของลุงลุงป้าป้าและทุกคนในหมู่บ้านแล้วพวกเขาก็แทบหายเหนื่อยชาวบ้านทุกคนแม้ช่วยงานอะไรไม่ได้ขอเพียงแค่ยิ้มให้และเสียงหัวเราะที่มีให้กับพวกเขาเท่านี้พวกเขาก็รู้สึกอบอุ่นและหลงรักคนในหมู่บ้านนี้ไปอย่างไม่รู้ตัวแล้ว นี่หนูอยากกินอะไรก็บอกพี่ได้นะพวกพี่ๆเตรียมเสบียงมาเยอะพอสมควรเลยมีของให้พวกนายกินเพียบเลยเราจะบอกให้ มาขอเติมได้ตลอดเด้อ โจ้มันหัวเราะชอบใจยิ่งเห็นเด็กๆกินอาหารกันอย่างอร่อยทุกมื้อแบบนี้แล้วทุกคนต่างก็มีความสุขแม้จะเหนื่อยล้าแต่เมื่อถึงเวลานอนหัวถึงหมอนแล้วก็ได้พักผ่อนนอนหลับกันอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันวันหนึ่งขณะที่พี่โอกับแมนสอนหนังสือให้กับน้องๆอยู่ฉับพลันนั้นสายตาก็เหลือบไปเห็นเด็กชายคนหนึ่งมองหน้าทั้งคู่ที่สอนน้องๆอยู่แล้วน้ำตาก็ไหลออกมา เอ้าเป็นอะไรไปอะน้องไม่สบายหรือเปล่า พี่โอเดินตรงเข้าไปใกล้ๆเด็กน้อยที่นั่งอยู่บนโต๊ะนักเรียนมุมหนึ่ง หนูแค่อยากจะโตขึ้นมาแล้วเก่งๆเหมือนพวกพี่ๆครับ ครูอาสาสองคนถึงกับหันมองหน้ากันแล้วยิ้มบางๆแมนตรงเข้าไปปลอบน้องอีกคนเฮ้ยมันก็แค่เรื่องง่ายๆเองแค่เองเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนนะอนาคตไม่คดโกงใครแค่นี้เองก็เก่งมากแล้วไอ้น้อง แต่ผมไม่มีวันโตไปมากกว่านี้แล้วล่ะครับพี่ พูดจบแล้วน้องมันก็ยิ่งร้องไห้เสียงดังขึ้นมาใหญ่ทำเอาทั้งพี่โอและไอแมนถึงกับตกใจหน้าซีด สรุปแล้วนี่กูพูดผิดอะไรวะเนี่ย นั่นนี่ทำไมยิ่งปลอบทำไมน้องยิ่งร้องไห้ไม่หยุดเลย หลายวันผ่านไป งานทุกอย่างใกล้เสร็จสมบูรณ์อาคารเรียนก้องก็ซ่อมแซมกลับมาสวยดังเดิมกินเวลาไปเกือบ2 อาทิตย์เห็นจะได้เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนทั้งเหน็ดเหนื่อยและมีความสุข ลุงกับป้ายังคงนำสำรับอาหารมาเลี้ยงดูพวกเราเหมือนเช่นทุกวัน ป้าลูบหัวของโอแล้วก็น้ำตาคลอเมื่อนึกว่าเด็กๆพวกนี้จะได้เดินทางกันกลับไปแล้ว ขอให้พวกเอ็งเจริญเจริญเชียวนะลูกอย่าลืมคิดถึงพวกลุงกับป้านะ พวกเราไม่ลืมทุกคนที่นี่หรอกครับป้าก่อนจะกลับผมจะตรวจดูความเรียบร้อยให้ก่อนนะครับขอบคุณที่เมตตาพวกเรานะครับป้า ป้าเดินกลับไปเงียบๆทิ้งให้พวกเรานั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่หน้ากระท่อมอันร่มรื่นนั้น เอ๊ะกูว่านะที่นี่บรรยากาศก็ดี คนในหมู่บ้านแล้วก็เด็กๆเขาน่ารักทุกคนเลย แต่มีอย่างเดียวที่กูไม่ชอบเนี่ย มึงไม่ชอบอะไรของมึงวะฮะ โจย้อนถามขึ้นมาทั้งยังเคี้ยวข้าวอยู่ในปาก กูว่านะบรรยากาศที่นี่มันเย็นแปลกๆอ่ะยิ่งช่วงค่ำๆเนี่ยกูนี่แทบจะคุมโปงนอนได้ทุกวันเลยมันเย็นจนขนหัวลุกเลยแล้วหมาแม่งก็เสือกขยันหอนทุกคืนเลยไม่หลับไม่นอนหรือยังไงกันวะ เฮ้ยมึงเพ้อเจ้อดิมึงหลอนเหรอกูว่านะเรื่องหมามันก็เรื่องธรรมชาติเลยวะหน้าหนาวหมามันก็หอนหาเมียเป็นธรรมดาไม่ใช่หรือไงฮะ แมนมันว่าอย่างนั้นก่อนที่ทุกคนจะพากันหัวเราะชอบใจเว้นเสียแต่ก้องที่มันยังเก็บความสงสัยเอาไว้พอกินข้าวอิ่มมันก็เดินถือค้อนตรงไปหน้าประตูรั้วโรงเรียนที่นับตั้งแต่ผ่านเข้ามาวันแรกพวกมันก็ไม่ได้กลับออกไปอีกเลย และทันใดนั้นเอง ก็ได้ยินเสียงเพื่อนโวกเวกโวยวายอยู่พวกมันจึงวิ่งตามหลังกันไปเหมือนกับเด็กๆเฮ้ยรอกูด้วยเดี๋ยวกูไปช่วยให้งูกัดมันหรือยังไงกันวะโวยวายขนาดนั้นอะ ต่างคนต่างออกมากองรวมกันอยู่นอกรั้วโรงเรียนบรรยากาศด้านนอกแตกต่างจากด้านในโดยสิ้นเชิงแสงแดดกระทบแรงจนต้องพากันหลีตาลง จังหวะนั้นเองที่ทุกคนหันไปเห็นจีวรสีเหลืองปลิวไหวๆตามแรงลม พระธุดงค์ที่ไหนกันเนี่ย เราเข้าไปกราบขอพรท่านดีกว่าไหมวะ พี่โอเหลือไปเห็นก่อน ทุกคนมองตามกันก่อนพากันก้าวเดินเข้าไปกราบท่านที่มองทั้งสี่คนด้วยความประหลาดใจ ทั้งดวงตาที่บ่งบอกถึงความวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด พวกเอ็งว่าเข้ามาที่นี่เพราะเป็นอาสาช่วยน้องๆในหมู่บ้านนี้งั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะครับหลวงตาใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับอีกไม่กี่วันพวกเราก็จะกลับกันแล้วล่ะครับ หลวงตาเหลียวซ้ายแลขวาท่าทางท่านดูราวกับมีความกังวลใจบางอย่างก่อนจะนำขันน้ำมนต์ออกมาแล้ววางมันลงตรงหน้า ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะก็ล้างหน้าล้างตาด้วยน้ำมนต์ให้สดชื่นเสียหน่อยนะจะได้เดินทางกันปลอดภัยแคล้วคลาดไม่เป็นอันตราย ทั้งสี่คนถึงกับชะโงกหน้าก้มลงมองขันน้ำมนต์นั้น รู้สึกถึงไอเย็นที่ล่องลอยผ่านมาถึงตัวของพวกเขา อดรู้สึกประหลาดใจไม่ได้ น้ำมนต์ของหลวงตาท่าทางจะศักดิ์สิทธิ์เอาการเลยทีเดียว พวกเอ็งเป็นคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอก แต่บางสิ่งบางอย่างอาจบดบังสายตาของพวกเอ็งเอาไว้รีบทำงานให้เรียบร้อยแล้วพวกเอ็งก็ลงจากเขาลูกนี้ไปเสีย บนนี้น่ะหมู่บ้านนี้ คงไม่เหมาะกับพวกเอ็งหรอก ทั้งสี่ฟังคำสอนจากหลวงตารู้สึกว่ามันแปลกๆทะแม่งทะแม่งแต่เมื่อเห็นดวงตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตาของหลวงตาแล้วก็พากันคิดว่าไม่มีอะไรที่มากไปกว่าความห่วงใยของหลวงตาหรอกจึงพากันวักน้ำในขันน้ำมนต์นั้นแล้วล้างหน้าล้างตาลูบเส้นผมสิ่งที่รู้สึกเหมือนกันคือ เย็นวาบไปทั่วร่างเย็นจนหนาวทำเอาขนลุกเหมือนกันหมดเลยหลังจากกราบลาหลวงตาทั้งสี่ก็พากันเดินกลับเข้าไปในโรงเรียนและหมู่บ้านเล็กๆนั่นอีกครั้งครั้งนี้พวกเขาต่างก็หันมองหน้ากันเลิ่กลั่ก เมื่อก้าวเข้าไปก็พบกับความเปลี่ยนแปลงขั้นสุดสะพรึง ที่ในภายรั้วโรงเรียนนั้น เกิดอะไรขึ้นวะเด็กๆกับชาวบ้านหายไปไหนกันหมดเนี่ย นั่นดิ ยังกับหมู่บ้านร้างเนี่ยมีแต่ซากปรักหักพังต้นไม้ยืนต้นตายเต็มไปหมดเลย พวกมึงดูนั่นดิ ดูอาคารเรียนน่ะทำไมมันไม่เหมือนที่กูซ่อมเอาไว้เลยวะ ทุกคนหันไปตามเสียงของก้องอาคารเรียนที่ว่ามันเหลือแต่โครงไม่มีทั้งหลังคาหรือแม้แต่กระดานติดผนังแม้แต่แผ่นเดียวก็ไม่มี เป็นไปได้ยังไงกูซ่อมเองกับมือแท้ๆเลยนะ ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าหลายอย่างมันดูแปลกไปต่างรีบวิ่งกลับไปดูที่บ้านพักเพื่อเก็บกระเป๋าสัมภาระแต่ภาพที่เห็นที่นั่นไม่ใช่บ้านกระเป๋าสัมภาระทุกคนวางระเกะระกะอยู่บนพื้นดินแห้งกรัง พวกเราเพ่นเถอะ พี่โอเสียงสั่นเครือความเป็นผู้นำอาสาแทบจะหมดไปในคราวนี้ดวงตาคู่นั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวาดกลัวสุดสะพรึงกับภาพที่เห็นตรงหน้า เริ่มไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้จะมีสิ่งใดโผล่ออกมาให้พวกเขาได้เห็นกันอีกหรือไม่ถึงกับสะพายเป้ได้ก็โกยอ้าวชนิดไม่เหลียวหลังใครกันจะกล้าเหลียวกลับไปล่ะแค่เหลือบตามองยังไม่กล้าเลยในเวลานั้นต่างคนก็ต่างวิ่งไม่คิดชีวิต
อย่าทิ้งพวกหนูไป
แต่ถึงแม้พวกเขาจะไม่เหลียวหลังกลับไป
กลับมาหาพวกหนูก่อน
ทุกคนต่างก็ได้ยินเสียงร้องสะอืดสะอื้น
พี่ อย่าทิ้งพวกหนูไป
ดังแว่วตามมา
อย่าทิ้งพวกหนูไป
พร้อมกับเสียงร้องของเด็กๆที่พวกเขา
พี่ พี่ อย่าทิ้งพวกหนูไป
คุ้นเคยกันตลอด2 สัปดาห์ที่ผ่านมา
พี่ พี่อย่าทิ้งพวกหนูไป กลับมาหาพวกหนูก่อน กลับมาหาพวกหนูก่อน
ไม่มีใครกล้าหันหลังกลับไปมองอีกแล้วทุกคนต่างเร่งฝีเท้าขึ้นไปอีก
พี่ พี่ อย่าทิ้งพวกหนูไปพี่
เหนื่อยแค่ไหน
อย่าทิ้งพวกหนูไป
ก็ต้องเอาตัวเองให้พ้นจากจุดนี้ไปให้ได้ก็พากันขึ้นไปนั่งใจระทึกอยู่บนรถขับลงไปถึงตีนเขาถึงได้พากันลงจากรถ อ้าวไอ้หนูมืดค่ำแบบนี้มายืนหน้าตาตื่นอะไรอยู่แถวนี้ยังก็เจอผี ลุงและป้าในละแวกหมู่บ้านตีนเขาถามขึ้นด้วยความประหลาดใจ ก่อนที่จะพาเด็กๆไปนั่งพักที่บ้านของพวกเขาที่อยู่ไม่ไกลก่อนรับฟังเรื่องราวทั้งหมดที่พวกเด็กๆเหล่านั้นเล่าให้กับพวกเขาฟัง โอ้โถเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา นี่พวกเอ็งหลงเข้าไปในเมืองร้างกันไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยเหรอเนี่ยโอ้ โชคยังดีนะเนี่ยไม่โดนหักคอตายก็บุญโขแล้ว คำว่าเมืองร้างทำให้ทั้งหมดหันมามองหน้ากันอยากจะเถียงใจจะขาดว่าในนั้นมีชาวบ้านมากมายทุกคนใจดีกับพวกเขาราวกับเป็นญาติสนิทมิตรสหายอีกทั้งเด็กๆก็ตั้งใจเรียนหนังสือทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขยิ่งนัก ทุกคนที่พวกเองเห็นน่ะครั้งหนึ่งก็เคยเป็นชาวบ้านอย่างพวกเราๆนี่ละเมื่อ10 กว่าปีก่อนนะที่นั่นเคยเป็นหมู่บ้านเล็กๆสุขสงบทุกคนน่ะจิตใจดีใครไปมาก็ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีเลยละ <sighs> แต่โชคร้ายสิ ช่วงเย็นวันหนึ่งมีกลุ่มโจรคอมมิวนิสต์บุกเข้ามาในหมู่บ้านปล้นและฆ่าทุกคนในหมู่บ้านจนหมดเลย ลุงผมขาวหนวดเคราบางๆแกเล่าไปน้ำตาแกก็ไหล ภาพในอดีตมันย้อนกลับมาสภาพศพเกลื่อนกลาดบ้านถูกไฟเผายังติดตาแกอยู่เลย ก็จากนั้นมาหมู่บ้านนั้นก็กลายเป็นหมู่บ้านร้างไปเลย ไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปอาศัยอยู่หรอกวันดีคืนดีก็จะมีคนเห็นเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ในรั้วนั่น บางครั้งก็จะได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นออกมาจนไม่มีใครกล้าผ่านไปด้วยซ้ำ กลุ่มอาสาก็พากันน้ำตาไหลตามลุงแกไปด้วย ภาพความสุขที่ได้รับจากรอยยิ้มเด็กๆข้าวปลาอาหารที่ชาวบ้านทุกคนนำมาให้พวกเขาราวกับว่าพวกเขานั้นเป็นญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องกันคงจะอยู่ในหัวใจของพวกเขา ตลอดไป